คนน้อยนอนบ่วะ สบายดีพี่น้องพบพ่อกับสองน้องแคทคือเก่า
มืดเลย กดเปิดไพ่ให้ได้มัน อยู่ปลั๊กไพ่ ต้นเปิดอยู่ไพ่
ฮาดพี่น้องเอ้ยมานอนเผา
สบายดีพี่น้อง
เออเปิดตัวนั้นโมแมนเปิดอยู่ปลั๊กไพ่
มานอนเผาเอาลูก
กดเอาโหลดปลั๊กไพ่
นอนเผาก็บ่ได้ดอกซุยเอ้ยอืม
อืมมันมีหูให้กดอยู่ดอก
บ่ได้ก็สิให้มันได้เมื่อมื้อแลงก็ตีลังกาลง
อืมอืม มันเด็ก
ยังอยู่บ้านนอนผู้บอลอยู่ไผ่นะ
ไปถู
เพราะว่า เอฟ ซี ถามว่าอธิบายเรื้องป้าวาอยู่อยู่กำให้ฟังนี่
อธิบายแบบใด
แบบว่าคือบ่อยู่ไฟแบบอันนะฮะเด้ อันนี้นะกินหวานเนาะป้าวาเนาะ
เอาแล้ว
กินหวาน
ไม่อยู่ไผ่อยู่ไผ่ไปนอนอยู่บ้านนอน
อยู่ อยู่ไผคือกันแต่ว่าบ่ได้อยู่แบบ
อยู่กำเย็นบ้านเฮาเอิ้น
บ่ได้อยู่แบบจูไผใส่หั้นนะพี่น้อง <laughs> เจ้าจักสิอธิบายแนวใดแปลว่า อันนี้กินหวานเลยอยู่กำเย็นกลางมุ้งไว้ จะคืนเลยเจ็ดคืนบ่
เจ็ดเจ็ดคืน
อยู่เจ็ดคืนคือกันพี่น้องแต่ว่าอยู่บ้านเฮาน่ะเอิ้นกำเย็นกินหวานเลยก็อยู่แนวนี้
อืม มันสิมีสองแบบพี่น้องอยู่กำมีกำเย็นกับกำกับกำฮ้อนนั่นแหละ
อืม อืม
แต่ว่า
ต่อไปก็นางนั่นพุ่นสิไปอยู่กำฮ้อน ถ้ามันได้มันก็อยู่กำเย็นคือกันอันนี้
อยู่กำเย็นคือกันเฮากับกันได้
แห่งสามคืนนะ
สามคืน
แล้วแต่แต่ว่าเนาะ
แม่น้ำเดือนได้อยู่กำหอน หอนเงิน
เจ้าได้เดือน
<laughs> อยู่กำหอนเงิน
เจ้าได้เดือนเดือนใดฮะ
ดำนาเฮ้ยสบายเฮ้ย
อืมดู
เพิ่นสิบ่ได้กินหยัง
จะมาเห็ดเป็นเนี่ย
เขาสิดำหน้าเบิดเพิ่นสิบ่ได้กินหยัง
ลูกหลาอีแม่ชิเมื่ออะไรได้ลูกเอ้ย
มันค่ำแล้วแหละอ้าย
อัน อันเล่นขนมกะเซียไปเบิดช่องหมื่นกว่า
สัวตายเนาะอีแม่เอ้ยว่าสิ
ทำไมลิ้นเงินจังสิซ้ำได้
ลูกต้องว่าว่าสิสมน้ำหน้าอีแม่เอ้ยว่าสิ
เพิ่นเหลื่อมตาบ่เพิ่นก็ยุบ
เจ้าเหลื่อมตาบ่ลูก เจ้าคือบ่ใหายได้กินแหละบ่ใหายบัดมื้อเช้านี่บ่ได้กินโลด
บ่เลื่อมดอกอีแม่ว่าสิเอาไพ่มาใส่ตาลูกโลด
สิฮื้อออกให้เบิ่ง สิฮื้อออกให้เบิ่งนี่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 น่ะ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 
ห้องห้องแคทยังบ่ยังบ่ฮู้ดอกเนาะเอาผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยัง
ยังบ่ฮู้ดอก
สองเดือนหูแล้ว
อีกจักสองเดือน
ผู้หญิงสิ
เลอ
ใช่
ถ้าจะได้ผู้หญิงนะมาถามสูตรทางนี้เด้อ
เฮ็ดได้
เห็นอะไรเฮ้ย
ผัวโดดลงมาแต่คือผู้
เอาสาวเอาแรง
ว่า
<laughs> เราอีซุยเห็นนำบ่ได้ตอนนั้น <laughs> มันสิ
มึงสิเอาอยู่สุย มึงอยากได้มึงต้องเฮ็ดได้ อืม
ผัวสิพ่อมีบ่เฮ้ย
ส่วนดูหลายใจมันก็สิขึ้น
ตัวบ่พร้อมแท้
สุย
พี่น้อง
บ่พอมึงก็ หยัดมันเข่าโลด
หนัว
หนวดเอาเองเลย
เฮ็ดเองโลด
บอกสูตรคักแท้
เอาอยากได้อีเฮ้ย
ใจบ่เอาให้กูมึงเขาไปเกิดเป็นลูกกูไปหยัดมันเขา
กำลังใหญ่เลยฮะเนาะเบิ่งฮะ
กำลังดีแล้ว
ใส่
อื
หากะเห็นน้อยหนึ่ง
หาคู่แล้วว่าใหญ่เนาะมันกำลังเบ่งขึ้น
สามเดือนกว่าเท่านั้นนะ
คนเตี้ยๆนั่นนี่บัดท้องใหญ่แล้วก็
หอน บ่ใหญ่ดอก
ซื้อเอาสูทมาใส่นะเป็นตะแพงเหรอได
เนาะ บ่ใหญ่ดอก ท้องคนบ่ใหญ่ คันไปท้องหยังก็สิมีแต่
คือเขาเห็นคนเตี้ยคือเจ้าม่านนะเขาใส่สุดนะงามงามอะไร
บ่แม่นท้องนะมันก็สิบ่ใหญ่ปานใดดอกเพราะว่าเฮาน้อยคันไป
ใส่สุดผูกแน่
เนาะคันไปท้องใหญ่เกินมันก็สิ บ่อยากนึกสภาพเจ้าของ
ว่าเขาไปเห็นคนในดุเหมือนนะหมูปลาพาปลามวยตัวนี้ใหญ่เลยดิเอาล้ออะไร
อื ม นี่แหละพี่น้องเอ้ยอันที่ป้าว่าอยู่อยู่แนวนี้กันเนาะ
ทีแรกคันทาบอกว่าโพก ท้องจนจุดนั่นนี่
อยู่คือน้องมวยหั่นเด้เนาะ
อยู่หลายคนอยู่พี่น้องไว้แบบนี้
อืม เคย
เป็นหยังลูกเป็น
อัน
อยู่กำไพ่นะมันลำบาก
หยัง
บ่แม่นบ่แม่นว่าลำบากแต่ว่าป้าว่านะ เคยอยู่แนวนี้สุด สุดผู้วินน่ะก็อยู่แบบนี้เนาะเฮ้ย
สุดผู้วินก็อยู่แบบนี้
อืม
พื้นก็อึดแต่พี่น้องอยู่กำหอนคือกระเจ้าตะกี้
เฮ้ยอยู่กำฮ้อนคุมื้อนี่บ่ได้ค่อยใช้ฟืนได้เฮ้ย
ใส่ถ่านเอาเนาะ
ใช้ถ่านบ่ควันอีกเฮ้ยอีหลี
มันไฮเทคแล้วมัน
เออ หัก คันสมมุติว่าอยู่เก้าคืนกะ
ต่อไปสิไปค้างเตาแก๊สเอา
ปะว่าคันสมมุติว่าอยู่ <laughs> สมมุติว่าอยู่เก้าคืนกะมันสิเบิดจักกระสอบ
คืนละสอบบ่มือละสอบบ่
ม่วยถึงน้ำอาบถึงน้ำกินเฮ้ย
กันไปกับอันใจเตาแก๊สเขียนเมาแก๊สตายอยู่
เคยอยู่เนาะนี่พี่น้องเอ้ยปะว่านะสุดก่อนนี่เพิ่นก็อยู่กำเย็นกินหวานแล้วก็อยู่กำเย็น
หากคันสิหาย คันสิหายดีอะเรียรอก็เป็นกล้ามห่อนได้เนาะแบบมันอันนั้น
แม่นแต่ว่า
มันอยู่บ่ได้ก็บ่ดี
สุดก่อนนะปะว่าอยู่บ่ได้เนาะ
อยู่บ่ได้คือเก่าค่ะ
ต้องอยู่เข่งอะไรจังได้นะ
ปะว่าอยู่บ่ได้สุดก่อนนะกำฮ้อนนะจังได้ออกมาอยู่กำเย็นอีกอยู่ไปเลย พิษ
หมักติดกรรมนะอยู่กับฮอน
กินน้ำบ่ได้ก็พิษ
แล้วก็อยู่ไปแห้งโพดกับขายมันยิบเปื่อยแล้วก็บ่ดี
อื ม ซุยเอานะไหม เอาเมื่อนะไหมพอดีแล้วตะเหลนำ เตดาก
อันนี้ข่าวเพิ่นว่าสิขางัวสะดองจังก็เลยมาส่องมันก็ได้กินสิ
หมอนี่ก็เลยมาเผาอยากกินห้ำงัวว่าซั่น
เออเออเออปุ้ยหน้าหั่นใดอ่ะกูย
โอ้ยเพิ่นผู้ขานทำแล้วเว้าใส่ได้หมู่
ผัวไปใส่จังขาดทำนะ
ถ้าเราเอาสาวเอาแรงลูกสองลูกสาม
เอา ขอโทษขอโทษ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกกัน
โอ้ย
โอ้ยหาวขนาดนั้นน่ะ
บ่ตื่นกิน
เอฟซีว่าป้าวาทำไมกินข้าวเปล่า ขาดขาดอาหารสารอาหารหาหมูสั่น
ต้องปีกไก่
ฟังเล่าวเฮานะแนวนี้เนาะคันเวลาอยู่ไฟนะปิ้งหัวคา ข้าวจี
ป่นหัวค่ะ
่
แต่บ่อยู่กรรมมันก็ยังบ่ครบแล้วนะอาหารหาหมู่พี่น้องเอ้ย
อืมบ่แม่นแบบว่าเวลาเฮาได้เฮาคลอดลูกออกมาแนวนี้เลยว่าว่าหมอสิมาเบิ่งนะฮึเนาะเฮ้ยหมอบ่ได้มาเบิ่งเนาะเขา
ทำหอดเฮือนแล้วก็
เฮามาฮอดเฮือนแล้วแล้วก็คือแล้ว
บ่มีบ่เป็นหยังกับเขาก็บ่นำมาเบิ่ง
อืมคันบ่ได้เป็นหยังเขาเจ้าก็บ่ได้นำมาเบิ่ง
มึงดู
กินคือกันพี่น้องเอ้ยข้าวเป่าก็กินเป็นบางเวลาข้าวกับเนื้อกับไข่ก็กิน
สายตา กินปิ้งไก่ผุนพี่น้องหักมือแรกก็เลยบ่ทันได้อันนั้น
มันค่ำอะไรนี่เนาะ มานอนเผาลูกจนค่ำจนมืด
อื้อหือ บ่ทันได้ค่ำ
อันนี้ตี
สิมื้อซื่อ
อือ
เห็นเพิ่นจัดการไก่เลยเด้มื้อแรกเจ้าได้กินบ่จ้า
มันสิ มันสิแจ้งแล้ว
โอ้ยเนาะหามุ่งเลย หมอเขาเพิ่นก็ห้องแล้วบ่จัก
หา หาโมงครึ่งแล้ว
เบิ่งดูเบิ่งนอกนะเบิ่งดูนอกนะ
เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบานมื้อจังสิมื้อแรงครัวสิมาเผาต่อมื้อ
เฮ้ย
อันมื้อแรกนะอืมอัน
แรงนี่ เออ ให้ตาไคร้มาเผานำเด้อ
บ่ได้ให้ผัวมาเผาเนาะยามกลางคืนยามกลางเว้นน่ะเมียมาเผา
เออ
เจ้าสิมาจัดก่อนบ่เฮ้ย
เฮ้ย
เออสิมาส่วนผัวก่อน
เผื่อพวกมาอันไก่ไล่
บ่แลยามกลางคืนน่ะยามกลางคืนน่ะให้เป็นฝ่ายผัวซะเนาะยามกลางเว้นจั่งเป็นฝ่ายเมีย
วาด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 
อืม
เพิ่นพาเมื่อแล้วเพิ่นมาหมู่เมื่อแล้วเพิ่นสิพาเมื่อจัด
มื้อแรงแหละตาไคร้มาเผาเป็นหมูตาใจเนี่ยเด้อ
ออมแอมออมแอมเบิดคืนสอดแจ้ง
วาย
เมื่อก่อนนะเอ้ย
เขากันอำลำ
วายเลขสิบเอ็ด
เบิ่งนอกดูดิ
ฉันพ่อก็อยากได้มาอยู่บ้านเดียวกันเนาะ
เบิ่งนอกเบิ่งนอกคุณ
เขามานะแม่ลูกเบิ่งนอกเนี่ย
ๆเบิ่งเอื้อยแหละเขาเป็นเอื้อยเด้
อืม
ไปกินนมน้ำเช้าไปกินนมน้ำไปกินนมไปไปกินนมไปไปเบิ่งไปเบิ่งกระต่ายไป
มาเบิ่งเอื้อยนี่ ตามนั่นเลยพี่น้องเอ้ย
ขนาดพากินมาพากินก็อยากจกปากจก
เบิ่งกระต่ายไปไปเบิ่งกระต่ายมาไป
อืม
ตา
โอ้ยเบิ่งในผมนา
เมื่อก็ได้ว่า
เอฟ ซี ว่าผมนาดกดำคืออันแม่เนาะว่าซะ
ใจ
คือแม่พี่น้องเอ้ยหน้าถังดังคม ปัดใหญ่มานี่หัวกันได้เฮือนบ่แหงพี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวตึม
เบิ่งดูมึงอยากดูอะ
บ่แม่นว่าหัวกันได้เฮือนเฮาได้บ่แหงนะหัวกันได้เฮือนผู้บ่าวบ่แหง
เบิ่งดูเนาะนะเอื้อยนะ อ้าวมัน
ไปหาผู้บ่าวแล้ว
มัน ไม่ โอ้ย
เอ้า ทางน่ะก็ ผู้ผู้มาจอบกับเขามุ่งก็บ่ได้บาดนี้ผู้
ย่าน
ผู้ผู้นี้บอกขาวนำ
เขามานะแม่ลูก
เขาไปปะ
มันย่าน
เขามาเบิ่งน้องเขามาเบิ่งเอื้อยไว้
เขาไปเบิ่งเอื้อยไป โอ้ย
ตายผู้อุ้มนั่น
เขาไปเบิ่งดูค่ะ
อันผู้ผู้น้อยนะใหญ่กว่าผู้อุ้มล่ะพี่น้องเอ้ย้
โอ ยเอาอีกสักรอบนี่
อืม
ยืนสะสิเบิ่ง
ตีได้กับบ่เจ็บบ่
เจ้ากระทาอยู่นอกคันเจ้าบ่อยากเข้ามากะ
ยืนดีๆเด้ออย่าไปไสเด้อ เอายืนดิยืน
โอ้ยแข่งอย่างคาคิง
โอ้ย
ปะมัน เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วๆเหมือนก็แล้วแต่
อืม
สื่อหยังเกาะยังบ่มีสื่อเด้เนาะ
มีแต่อ้ายผู้วินเพิ่นได้ตั้งชื่อให้
สื่อหยังเกาะ
ชื่อทินลี่
อันผู้วินน่ะสื่อให้น้องน่ะทินลี่พี่น้องทินลี่น้องผู้วิน แต่ว่าอัน เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าให้ให้ซื้อน้องวันอันลูกป้าวาเพิ่นว่าอันวันน่ะสื่อป้าอะไรพี่น้องเอ้ย
เอื้อยของพ่อเพราะว่า
เอื้อยของพ่อป้าว่าคือสิสื่อบ่ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นบ่
อันขอเป็นสื่อใหม่ซะเนาะ เอาเอาสื่อของพ่อก็ได้เนาะเพราะว่าเป็นผู้หญิง สื่อของพ่อก็ได้นะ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  พอแล้วอันนี้นะคันอยากบัดนี้อย่าให้กินเด้อ
นอนอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นยังหาวอยู่บ่รู้
บ่แล้วอันนี้นะคันอยากบัดนี้อย่าให้กินเด้อส่งใหม่เอาไปล้างส่งใหม่
แต่หึงแล้วเนาะ
อืมอย่ามันเสีย
เออแค่ได้ใส่เพิ่งไปได้สิมีน้อง
อันบ่มีอันใดสิออกดำนา
มีแล้วค่ะจะออกแล้วค่ะ
ดำนามันก็ออก
เออลงนาพอดีไอ้แค่สบาย
อ้าวไผก็ว่าลงนาสบายสิตายหิวข้าวนั่นตินาง
บุญไฟเห็ดบ่
บ่มีไผเฮ็ดให้กินแล้วเฮ้ยเขาเนาะเขาดำไร่ดำนา
เหม็นขี้ผุ่นมาเป็นบาทเลยแม่นแบบมันลงมามันแรง
รถเขาเจ้าแล่น
ยิ้มเป้ยไปเอาปะ
ผู้ไปเล่นน่ะไปเล่นนายพาคินผู้ไปลูก
น่ะน่ะน่ะโอ้ยกูอยากเอา
นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหลื่อมตา